นี่ ไอ้แบงค์เนี่ยไหว้แล้วไอ้เหี้ยตกเลยหน่อยเดียวอ่ะกูไม่ต้องก็ซ้อนลงอ่ะ ซ้อนอ่ะ ตายแล้วจะไปไหนเอายัง
คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย
โอเคน้องๆตอนนี้ก็สจกูกลัวผีถามจริงสจกลัวผีจริงเหรอ แล้วเราบอก number one เอาดีๆสจดีๆ
กลัวดิ
ไอ้จะจะจะกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องรีวิวแล้วอะไรพีพีนะไอ้เสื้ออะไรวะเสื้อห่อศพใช่ไหม ที่เอามาห่อเนี่ยพวกมึงมาใส่กัน กลัวเว้ยอันนี้ทีมงานอภิชาติฟาร์มนะครับน้องๆนี่ก็สาวสวยนะครับเรามาจากไหน เอาดีๆดิมาบางนาขี่มาจากบางนาขี่มาคนเดียวด้วย เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะกลับกับพร้อมกับน้องก่อนนะครับที่บางนานะครับน้องๆ ต้องขายดีแน่นอนเสื้อ พี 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 อะไร พี พี นะ ขายหมดแล้วใช่ไหมแต่มันดีตรงนี้แหละเสื้อเฮาศพเรามันคนซื้อชอบซื้อกันขาตะกล้องไม่ได้นะครับแต่ถ้าตัดรูปกูมาไม่ดีนะครับทัวร์ลงเลยนะเอาทัวร์ไปลงเลยนะถ้าตัดรูปกูมาไม่ดีอะ
อยู่ตรงหน้าตรงนี้ อ่าโอเคครับ
รถสจแม่งโคตรเหลือเลยว่ะ สุดว่ะ
ต่อครับมองเบิร์ด อ่าลูกมองแจ็ค โอเคครับ
เฮ้ยพวกมึงแดกน้ำท่อมกันเหรอวะเนี่ยชัดเลยแดกน้ำท่อมไปอันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับน้องๆ
ไลฟ์สดเหรอ
อืมไม่ได้ไลฟ์
เหี้ยพูดเหี้ยเรื่องราวเลย
ถ่ายคลิปไว้
เราไปขายตรงนู้นเลยครับ บันได
โอ้ยเหี้ยแปดริ้วแม่งต้องยิ่งใหญ่ว่ะเต้าหู้มาป่ะวะปิดถนนใหญ่ป่ะไอ้สัตว์ เต้าหู้แม่งไม่มาเอ้ยจบแล้วไม่มีอะไรมากมายนะครับน้องๆอันนี้ก็ถ่าย เอ็ม วี ของอภิชาติฟาร์มไข่ไก่เน่าของเรานะครับ เสื้อเขาสวยว่ะไอ้เหี้ย
จดไป
เออ
ขายครีมด้วยเหรอ
เอาไปให้เมียน้อยใช้ปะล่ะ
ซื้อเปล่า
เดี๋ยวขอน้องมาให้
อ่ะไม่ต้องตัดนะครับว่าเมียน้อยไม่ต้องตัดออกนะครับลงไปดิบคือมีสปอนอะไรเข้าผมปะผมจะได้บวกทีเดียวเลยรอบนี้
สปอนเซอร์นี่ไงอ่ะสปอนเซอร์
แอดแอดอะไรนะแอดอะไรนะ
แอดอะไรวะ แอด
ปิดเลยสัตว์ไอ้ตัดออกช่วงนี้ตัดออกไอ้เหี้ยช่องบินไอ้
พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังไอ้แจ็คเข้าเว็บได้ไงวะ
ก็มีวันนี้ได้ก็อภิชาติฟาร์มไข่ไก่เน่าเรานะครับขอบคุณมากนะครับน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับนี่ นี่
เขียนนะ
อันนี้สำหรับทาคนของคนคนตายใช่ป่ะไว้ทาสำหรับคนตายใช่ป่ะหรือไง คือต้องเข้าต้องเข้ากูด้วยใช่ไหมครีมเนี่ย
ตายแล้วทาได้
เออเข้า
คือมันต้องเกี่ยวอะไรกับช่องกูครีมคือต้องอะไร แลกกับครีมเปล่า
เอาไปขันน็อตได้
ใช่เหรอ
ครีม
คือเรื่องผีอะไรเราจริงๆสจ
เออโคตรเท่ไอ้เหี้ยใส่รองเท้าไปคนละคนเลยถ่ายใหม่ดิเหี้ย
ชัดเลย
ใส่กลับเลยอ่ะ
โคตรเท่เลยว่ะคนมันจะรวยเขารวยอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
อันนี้เอาชุดก่อนครีมใช่ไหม
เอาครีมก่อนก็ได้แล้วค่อยเดี๋ยวเจ๊ถ่ายครีมเสร็จแล้วค่อยเอาครีมออกแล้วก็ถ่ายชุด
โอเคงั้นครีมก่อนนะเอาเอาครีมมา
ครีมขึ้นมา
ไม่ได้เลยโปรโมทครีมด้วยไม่ได้ครีมเขาต้องดังดิ แบรนด์ของเกาหลีอ่ะ
เออดังวะล่ะ
ดังดังดัง เสื้อเฮียอะไรอุดอิดอุดอิดเฮียอุดอุดแม่งตระกูลเดียวกับผ้าห่อศพเลยนะครับน้องๆผมอยากจะถามว่าไอ้คนทำอ่ะไอ้อีทไอ้ไอ้ดูคลิปกูด้วยเสื้ออีทไอ้เสื้อผ้าห่อศพเอาไหมกูใส่กันไอ้สัตว์คุณภาพก็ไม่ดีขายบวกราคาลูกค้าไอ้อีท
บังการ์ดบังการ์ดนี่บังการ์ด
ไอ้นี่ตระกูลเดียวกันอีกแล้วไอ้บังกัสไอ้สัตว์คือสปอนเข้ากูทั้งทั้งทั้งคลิปเลยดีกว่าคือแบบทั้งเสื้อทั้งครีมเอาง่ายๆอะเนาะแต่เมื่อกี้คุณขึ้นไปนู่นคุณเจอปะ จอจอเจออยู่ตรงนู้นนะไม่รู้เจออะไรตรงนู้นขนลุกเลยเว้ย ขนลุกหรือดูในกาดูในกาเหรอ คือพวกมึงอะไรกันนั่งหนากับอะไรช่องกูไอ้สัตว์ก็คือขอให้เสื้อขออะไรมันต้องเข้าในช่องกูใช่ไหมเอามาให้กูด้วยยี่สิบตัว นัมเบอร์วันเว้ย มึงบังจริงปะจริงๆมึงกินหมูเปล่าวะบัง กินปะหมูก็กินอยู่แล้วเดี๋ยวลงเนี่ย แดกหมดไอ้สัตว์ขอให้ได้มีกินอ่ะเฮ้ยเหมือนว่ะโคตรมาว่ะ ผู้หญิงฟ้าดูหน้าไปด้วย ดูเปลี่ยนท่าสจเปลี่ยนท่านิดนึงขอเสยผมเลยสจขอเสยผมเสยยังไงเราไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเอามือเอามือเอาไปแต่อย่างนี้วะเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอาจจะยกล้อกับสจแบงค์สักรอบสองรอบเพื่อเป็นพิธีปีหนึ่งเจอสักครั้งหนึ่งนะครับน้องๆไม่ได้เจอสจแบงค์นานแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะครับอภิชาติฟาร์มไข่ไก่แล้วก็
กุ๊กกุ๊กด้วย
สจกุ๊ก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 สจแบงค์โอเคขึ้นให้หมดเลยเครดิตขึ้นทุกคนเลยแสงอาจจะไม่ดีนะน้องๆวาจานี้นี่ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับใครจะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยกด sub เยอะๆด้วยคนติดตามก็ห้าหมื่นหกหมื่นละมึงถ่ายก่อนดิมึงจะมาโยนให้กูถ่ายอย่างเดียวเลย เออ โคตรเก๊กเลยสัตว์เอ้ยสุดว่ะบังแม่งสุดว่ะ นี่แต่แดกหมูนะครับไอ้สัตว์ เป็นบังนะครับแต่แดกไม่แดกเนื้อนะครับแต่แดกหมูแทนครับ โอ้โหน้องๆครับตอนนี้มันมาถ่ายเดี่ยวแล้วครับคือมันบอกว่าถ่ายสามคนมันไม่ได้เพราะมันต้องห่วงรออยู่คนเดียวนะครับเพราะเขานัมเบอร์วันอยู่คนเดียวนะครับยืนหนึ่งนะครับในวงการขิงนะครับสจแบงค์นะครับ
ฝากด้วย
คือผมมาถ่ายคลิป ก็คือเสื้อผมก็ไม่ได้เหี้ยอะไรก็คือ
ไม่ได้ให้ค่าชีวิตเหรอ
ก็คือต้องให้กูมาโปรโมทครีมเหี้ยส้นตีนนี่อีกแล้ว
ถูกต้อง เออเออนี่ของน้องมาอ่าอ่านี่นี่นี่
เหี้ยอะไรนะมันทาอะไรทาหมอยหรือทาอะไรไม่ทาอะไร
เข้าเข้าไป ทำ
ทาช่วงล่างหรือไงถามจริง เฮ้ยจริงจริงนี่ อุ้ย ถ้าทาตอนนี้โชว์เดี๋ยวผมอันนี้เลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงคลิปเลย มีทาอะไรได้มั่ง
ทาให้พี่ใช่
แบบยั่วๆแบบยั่วๆหน่อย อย่าอย่าไปตัดอย่าตัดออกได้
ต้องต้องทาให้พี่แล้วล่ะ
ไม่ใช่ทาตัวเองเนี่ยแบบอันเนี้ยแบบอันเนี้ยแบบ ยั่วๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัดออกได้อย่ายั่วๆเงี้ยโอ้จบแล้วจะไปเขินทำไมเราไม่ต้องอายโถเราไม่สุดว่ะเออแบบยั่วๆหน่อย ล้วงหน่อยแบบให้เราเห็นหัวหน่อยก็ยังดีนะน้องๆแต่ถ้าถอดไม่ได้ติดเหลืองคลิปที่แล้วติดเหลืองไปสองสามคลิปแล้วน่ะ อุ้ยเขามาว่ะเหี้ยกูต้องกูเนี่ยกูได้คลิปตรงนี้แหละ กูจะกูขอ
ขำอ่ะ เออ แม่งหน้าหุบไม่ได้เลย
คือผมดังนี่ผมก็ต้องเกาะสจแบงค์ดังอ่ะผมบอกได้เลยเพราะช่องตอนนี้กูอยู่สามหมื่นกว่าเนี่ยถ้าได้คลิปสจแบงค์คลิปนี้น่าจะแสนวิวแหละมีแสนแน่นอนผมบอกได้เลยถ้ามีแสนเดี๋ยวผมไปนู่นเลยไปเยี่ยมบ้านสจแบงค์ไปเยี่ยมลงกึงลงกึงน้ำมะวันไงชื่อเขาไงลงกึงน้ำมะวันเสื้อนี้ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจขายไม่ได้ตั้งใจขายเสื้อนี้นะครับน้องๆแต่หลอกไอ้พวกหน้าโง่อย่างพวกมึงมาซื้อกันนะครับแล้วก็เอาเงินไปถลุงอย่างอื่นเนาะคือฟาร์มไก่ไม่ขายแล้วขายเสื้อแทนดีกว่าเพราะฟาร์มไก่มันมีแต่ไข่ไก่ไข่เน่าไข่เน่าไปขายลูกค้าใช่ไหมลูกค้าส่งคืนหมดใช่ป่ะ ฝากทำอะไรเหี้ยนี่แดกหมู บางเหี้ยแดกหมูไอสัตว์นี่ไง เขามีแต่แดกเนื้อไอ้แดกไก่นี่แดกหมูโคตรเท่เลยว่ะเหี้ย นัมเบอร์วันจริงๆ เสื้อ โอ พี พี ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน นี่นะครับเขาถ่ายในที่ปิดนะไอสัตว์มึงดูด้วยปิดจริงๆไอ้เหี้ยปิดเลยตอนนี้ปิดแล้วปิดกิจการแล้วพวกมึงงงเลยไอสัตว์ปิดกันที่ไหนมึงดู มึงมีอย่างพวกกูเปล่ากูรวยมึงดูมาถ่ายบนตึกเฮ้รู้จักอภิชาติฟาร์มเปล่าสูงนะไอสัตว์ประมาณยี่สิบชั้นนะครับเนี่ยตายแล้วจะไปไหนลองโดดดูอะ โชว์หน่อยเด็กคุณโชว์หน่อยโชว์หน่อยคุณไม่สุดว่ะแล้วปกติอยู่กับใครครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
อยู่คนเดียว
ใช่เหรอ เอาแล้วทำอะไรอยู่ปกติเนี่ย
ฮะ
ปกติทำอะไรอยู่
ขายของค่ะ
ใช่เหรอขายของออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอแล้วมีเงินมีเงินอะไรใช้ป่ะช่วงนี้ มีอยู่ฮะถ้าไม่มีบอกนะอย่าผมโอนให้เดี๋ยวสี่ห้าหมื่น เผื่อผมแบบจะเลี้ยงได้เพราะช่วงนี้ผมรวยไงคนมันจะรวย เพราะผมมีแอดไง แอดอะไรนะอะไรนะไอสารันยูอะไรนะ
วัยรุ่นหมาเห่าไอ้สัตว์
ยูฟ่าสารันยูเหรอ โอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะพวกมึงเนี่ยเอาเสื้อมาขายอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปหลอกคนไปหลอกคนซื้อเนาะเฮียสุดจริงว่ะไอ้เหี้ยบังอีกตัวนึงแดกหมูไอ้สัตว์
คือหน้าหน้าเวลามองผู้หญิงนี่คือจะแดกใครเขา
เอาจริงกูคิดจริงเมียมึงกูจะเล่นเหมือนกันเมียชื่อเมียมึงชื่อไอ้เกดอ่ะกูจะเล่นเมียมึงไอ้สอจอแบงค์ไอ้สัตว์
เอาไปเถอะให้
เอาให้แล้วเหรอจริงนะพูดเองนะไอ้ไอ้เกดถ้ามึงดูอยู่นะ
ให้เลย
คือผัวมึงยกเมียให้ยกมึงให้กูละเนาะ
ใจอ่ะจิตใจอ่ะเอาไปเถอะ
นี่
ไอ้ยี่ล่าสุดไปถ่ายมองนมใครเขาไม่รู้มองเหมือนแบบว่าไปยกล้อกูมาแดกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ตัวกลัวเลยกลัวจริงๆเออแต่ถ้าเรื่องยกล้อล้มอะไรมันไม่กลัวเท่ากับกลัวผีนะใจเย็นนะเว้ยแบงค์ระวังนะเว้ยนั่งดีนะเว้ย
อันนี้ให้หนูกลับเลยป่ะเนี่ยเสื้อ
ใช่เอาไปเลย
ขอบคุณครับใครพูดนะ
นี่มันเป็นเสื้อของใครพี่ เนี่ยที่ใส่อยู่อะที่มันถ่ายอยู่ของใคร อ๋อแบรนด์คุณเหรอ โอเคนะครับน้องๆสจจะมาโชว์ skill การยกสจ number one ดีสุดอยู่วงการยกล้ออยู่แล้วจะโชว์แบบ skill การยกสไตล์ว่างๆนี่ดิเฮ้ยมาเว้ยสจแม่งสุดว่ะเฮ้ยคุณมันต้อง number one ดิ
ตัวใหญ่อะเราตัวเล็กอะ
ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนี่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 กูดิกู เฮ้ยแบงค์เออทวงอยู่มันต้องทวงรถล้มผมไม่ได้ว่านะแต่ขาเขอต้อง save นะนี่พักเท้าดิพักเท้าลงพักเท้าลงก่อน เออ มันมีเบรกอยู่แล้วสจแบงค์เขาเทพอยู่แล้ว ก็เอวดิก็เออทวงดิ ไม่เอ้ย กูบอกได้เลยงานนี้ต้องตายตายแล้วจะไปไหนแล้วน้องๆเออไม่เป็นไรอ่ะจะเป็นไรอ่ะ นี่ เกือบได้เว้ยเกือบได้เว้ยเกือบได้เว้ย ถ้าคนเดียวได้อยู่เนี่ยมันต้องเต็มระบบเดมาวันว่างๆอ่ะเออมันต้องได้วันว่างๆต้องได้ดิ วันว่างๆต้องได้ดิ มันต้องสูงแบก อย่าดูอย่าดู มึงขี่เร็วไปอ่ะ มึงจอดขึ้นดิมึงดูนี่ดูดูดูรู้จักแปดริ้วเปล่า เอาไอ้ นี่ดูดู คือคนขี้คุยเลยอะ
ไม่หนัก
ไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นว่ะ
มันมันนักมันมันไม่ใช่ว่าจะยกง่ายๆด้วย
หนัก ไหนตะเบิดยก
จะไปยากเลยวะมึงจับไงไอ้เหี้ยมึงมันพวกมึงมันไอ้เหี้ยพวกเศษเศษขยะว่ะ
เออ
จับเงี้ยพวกมึงไหนอะเห็นปะ
เนี่ย อ่ะยกยกเลี้ยงยกเลี้ยงหน่อยยกเลี้ยงหน่อย เออ เออ เฮ้ยเสาเสา เขาฟิตจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มันอยู่แค่นี้มึงยกไม่ได้หรอวะไอ้โย
เฮ้ยเหี้ยกำแพง พอแล้ว
เดี๋ยวมึงดูวิธีการเทพเทพว่าเป็นไง นี่ ไปแบงค์เร็วไหวแล้วแบงค์ ไอ้เหี้ยตกไปเลยหน่อยเดียวอ่ะกูไม่ได้แกล้งมึง
ซ้อนลงอ่ะ ไม่เอา
กูไม่ได้แกล้งมึง
ไม่ ไม่เอา
หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่ได้ล้มมันเป็นปูนมันเออ
ไม่เล่น เออนั่นแหละแตกเลย
ปลอดภัยกูเน้นปลอดภัยกูเน้นปลอดภัย
ไอ้เหี้ยตกไปปูนเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆเขาเออไหนๆคุณมาวันว่างๆคุณต้องสุดดิ
ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากซ้อนอ่ะ
เอ้ยรอบที่แล้วเราคิวบิดยังได้เลย
ล่าสุดซ้อนไอ้เหี้ยยักษ์เข้าป่าไปเลย ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ผมผมมั่นใจ
อ่ะไปไป
เออผมเชื่อคุณต้องเชื่อฝีมือผมดิ ตายแล้วจะไปไหนเอายัง โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับสจแบงค์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเสี่ยยูแปดริ้วแล้วก็ขอบคุณ
จริงๆแล้วไม่อยากจะโม้นะจริงๆแล้วปกติถ้ารุ่นนี้นี่ยืนอย่างนี้เลย
เฮ้ยจริงดิเอาลองโชว์ดิ
ไม่หัวชนนี่
ใจเปล่าคุณไม่สุดว่ะแล้วคุณบอกมาแปดริ้วคุณต้องต้องต้องทับเห็นคุณขิงกันในคลิปกันอ่ะขิงกันจริงมาถามจริง
มันต้องเป็นข้างล่าง เอาจริงแดกตลอดเลย
ใช่เหรอเฮ้ย
สายความเร็วเขาขิงกันไม่ได้สายยกล้อใช่เหรอ
หนูแดกเขาหนูแดกเขาหนูแดกเขา
แต่กูยกล้อกูแดกพวกมึงได้เอาดิกูขิงกูขิงมึงต้องยอมมึงพวกมึงพวกมึงพวกมึงสองคนอ่ะมึงต้องยอมกู
มาดิ มาดิมาดิ
จริง
มาดิ
อะไรอะ
มาดิ
อะไรอะ
ยกล้อแข่งอะ
แล้วเราจะไป
รุ่นไหนก็ได้
แล้วเราคือแล้ววันนี้เราจะไปปิดแปดริ้วใช่ไหม
แต่ว่าต้องเป็นรถหนูเองรถนี้ไม่เคยขับ
นี่มันต้องยกช้าดิยกเร็วคนเขายกได้ยกช้า
ยกช้ายกเล่นเบรกนะก็ดึงขึ้นนะก็เลี้ยงได้
เออ นี่
ไม่มีแรงไง ไม่ไหวหนักมันหนักเออไปถามเมียน้อยพี่ไอเกดอ่ะ
อ๋อเมียน้อยผมเหรอไอเกตไอคือไอเกตเมียน้อยผม
เออเมียน้อยพี่ ก็พี่เป็นไส้กันแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแอบกินแล้วคุณจะ แล้วก็คนชื่อตองเมียอันนี้ก็คือผมเล่นมาแล้ว
แบ่งปัน แบ่งแบ่งปันแบ่งปัน
ก็ขุดมาจากในในซ่องเหมือนกัน
เอาแม่งเลย
โอเคน้องๆไม่มีแล้วมายนะขอบคุณนะเสี่ยยูนะก็มามาวันนี้มามาถ่ายอะไรวะเสื้อห่อศพ
เสื้อ OVP อภิชาติฟาร์มไก่
เสื้อห่อศพตระกูลเดียวเฮ้ยคุณก็มีเสื้ออีกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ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 ตัวนะคุณมีแขนยาวอย่างนี้ใช่ปะ
ขอเฮียซื้อดิ
เออกูซื้อมึงก็ได้
ต้องซื้อ อันนี้เสื้อตัวนี้ตอนนี้ราคา
เฮ้ยแต่นี้ผมได้ฟรีไอ้อู๊ดมาให้ผมฟรี
หมื่นแล้วนะ
แต่ผมอยากได้ฟรีผมไม่อยากขี่เสื้อ
ฟรี อันนี้เสื้อเสื้อลุงอีท
เออไออีท
ลุงลุงอีท
ไออีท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 
ไออีทโอเค เดี๋ยวไม่ได้พูดลุง
ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวสจก็ทำเสื้อมาเนาะก็ขอบคุณมากนะครับสจมาถ่ายให้ผมตลอดเจอด้วยกันถ่ายตลอดนะครับแต่ไม่ได้เจอโอ้โหหลายเดือนแล้วนะ
ใช่ยกล้อความรอบนั้นแล้ว
แต่เราไม่เจอเลย โอเคน้องๆปิดคลิปเพียงเท่านี้ Let's go.
จัดไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา ไปเต็มระบบ